สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเมลอนจากทางบ้านอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวของ นี่นะครับผม อุ่นไอรักฟาร์มนะครับผม ซึ่ง อุ่นไอรักฟาร์มเนี่ยเป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะที่น่าสนใจนะผม โดยเฉพาะคนปลูกนะครับผม เจ้าของฟาร์มผมก็คือน้องนัทนะครับผม ก็น้องนัทเนี่ยเนาะเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอะเนาะที่สนใจในการปลูกเมลอนนะครับผม ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักน้องนัทกันอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มปลูกเมลอนเนี่ยใน Facebook เนี่ยก็จะรู้ละว่าน้องนัทเป็นใครนะครับผม น้องก็จะมีปัญหาทางด้านร่างกายนะครับผมเนาะ เพราะว่าน้องอ่ะไปประสบอุบัติเหตุนะครับผมเนาะ เลยทำให้ขาสองข้างเนี่ย ยังใช้การไม่ได้นะครับผมเนาะ ก็แต่น้องอ่ะยังมีใจรักที่ยังจะ อยากปลูกเมลอนนะครับผมเนาะ น้องก็ปลูกเมลอนเพื่อทำเป็นอาชีพนะครับผมเนาะ ก็น้องนัทเนี่ยตอนแรกเนี่ยน้องเขาเคยข้อความมาคุยกับผมนะ ผมผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าน้องเขาอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วสภาพร่างกายเป็นเป็นอย่างณปัจจุบันนะครับผมเนาะ น้องเขาก็ถามผมเหมือนคนปกติทั่วไปแหละที่ สอบถามเข้ามาทางข้อความอะไรเงี้ยแหละเนาะ แต่น้องเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าน้องน้องน้องมีปัญหาทางด้านร่างกายเพราะว่าอุบัติเหตุนะ จนได้เห็นน่ะรูปที่เดอะตู่โพสครับผมเนาะ โพสที่ฟาร์มของน้องนั่นแหละเนาะ เอ้า พอมาเห็นผมก็ เออตกใจแล้วเฮ้ยน้องคนนี้เราเราเคยคุยกับเขานี่เนาะ แต่เฮ้ยทำไมเขาถึงนั่งวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเนี่ยเนาะ ว่าเอ้าน้องเขาเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมถึงนั่งวีลแชร์ ต่อมาก็เลยได้มารู้ว่าเออน้องเขาอ่ะประสบอุบัติเหตุเนาะเลยทำให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยยังยังใช้การ ไม่ได้นะผมเนาะเลยต้องนั่งวีลแชร์นะผม ก็เพื่อนๆดูครับผมเนาะน้องอ่ะต้องใช้วีลแชร์นะผมในการ เข้ามาดูแล ต้นเมลอนครับผมนี่ ลองดูครับผมนี่ เห็นไหมครับผม เอ่อการเว้นระยะช่อง ระหว่างต้นเนี่ยของน้องอาจจะต้องเว้นระยะห่างมากกว่า คนอื่นสักนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องใช้วีลแชร์นะผมเพื่อนๆดูความตั้งใจของน้องนะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูลูกอันนี้ลูกนี่น่าจะเป็น ช่วงก่อนแตกลายนะผมเนาะ ก็ขนาดไซส์ก็ทรง shape ลูกก็สวยดีครับผมเนาะ น้องนัทนี่ปลูกในระบบไฮโดรโปนิกเนาะปลูกรางน้ำวนนะครับผม ก็เนี่ยถือว่าสวยงามนะ รูปทรงอะไรต่างๆโอเคเรามาดูเมลอนจริงๆของน้องนัทเลยดีกว่าเนาะอันนี้ผม น้องนัทได้ส่งมาให้นะผมที่จริงแล้วเกือบเกือบไม่ทันกันน้องนัทก็บอกว่าโดนจองหมดแล้วนะนี่ก็น้องนัทอุตส่าห์แบ่งให้ผมมานะสองลูกครับผมเนาะโอเคเรามาดู ของจริงกันเนาะจากที่น้องนัทปลูกอันนี้ของนัทแน่นอนโอเคเพื่อนๆดูลายอันนี้เป็น อะไรนะแสนหวานเนาะโอเคน้องนัทบอกว่าแสนหวาน ดูลวดลาย ลายเดินได้สม่ำเสมอดีนะผม ถ้าปลูกฤดูอื่นนี่ผมว่าสวยกว่านี้แน่นอน ลายจะนูนชัดกว่านี้ผมนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ที่ค่อนข้างดีนะผมเนาะ เพราะว่าลายเนี่ยทำได้สม่ำเสมอนะครับผม โอเค ต่อไปเรามาดูน้ำหนักกันนะครับผม ชั่งทั้งสองลูกเลยเนาะ เซตศูนย์ ลูกนี้ได้โลเก้าที่จริงน่าจะสองโลนะ เพราะว่าผม ผมบ่มไว้ห้าวันละเนาะ น้ำหนักมันก็จะหายไปนิดนึง ตรงนี้โลเจ็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้องอะทำได้ size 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 standard เลยแหละเนาะ ถือว่าน้ำหนักดีนะ ปลูกฤดูฝนน้ำหนัก standard ประมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าไม่ไม่เล็กนะผม ก็ขายได้อยู่เฉลี่ยที่กำไรก็ก็ ก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะ ถ้า size size ประมาณนี้ผมเราเป็นขนาดลูกที่พอดี คนตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะผมเนาะ โอเคเรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันดีกว่าผม เดี๋ยวผมขอแกะ ป้ายออกก่อนนะครับ นี่ครับ ขอผ่าลูกลูกเล็กนะครับผม ลูกที่โลเจ็ดนะครับผม นี่ผมบ่มมาได้สัก สักห้าวันละเนาะ จากที่น้องนัทส่งมาถึงผมแล้วผมบ่มต่ออีก ห้าวัน อืม น่าจะนุ่มขึ้นละเนาะ แสนหวาน แสนหวานนี่ถ้ากินตัดสดอ่ะ มันมันจะกรอบๆคล้ายๆบารมีเนาะ แต่ถ้าบ่มไว้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อมันจะนุ่มหอมขึ้นนะครับผมเนาะ สำหรับ แสนหวานมันจะมีเหมือนมีสอง character เนาะ ดมกลิ่น อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับผม ชุด นี่ ตัวนี้ครับผม ใช้ได้ครับผมใช้ได้ ห้านะเห็นแล้วนะครับผม สิบห้าปีครับผมก็ถือว่าน้องนัทปลูกเมลอนได้โอเคนะ ความหวานได้เกณฑ์มาตรฐานดีเลยแหละเนาะอาจจะไม่ คือคืออยู่ในระดับเนี่ยสิบสี่ สิบห้าเนี่ยผมว่าเป็นความหวานที่อร่อยที่สุดแล้วล่ะเนาะถ้าหวานไปมากกว่านี้อาจจะมีความแสบคออะไรก็ ก็ว่ากันไปเนาะถ้าว่าหวานความหวานสูงเนี่ยก็บางพันธุ์มันแสบคอเนาะแต่ อยู่ในเกณฑ์ระดับเนี่ยก็ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่หวานดีใช้ได้ครับผมเนาะอาจจะไม่ไม่ได้หวานแหลมโดดหรือว่าความหวานต่ำนะเป็นความหวานที่โอเคกินได้อร่อยอร่อยเพลินเลยแหละสำหรับความหวานระดับนี้นะครับผมก็ถือว่าน้องนัทปลูกเรื่องรสชาตินะมันผ่านอยู่แล้วผมเนาะก็ ยืนยันด้วยตัวผมเองนี่แหละเนาะผมก็ชิมเมลอนมาเยอะก็ถือว่าน้องนัทปลูกได้ก็ค่อนข้างดี เลยทีเดียวนะครับผม อย่างน้อยเนี่ยก็ขอฝากติดตาม เพจ Facebook ของ ฟาร์มอุ่นไอรักฟาร์มด้วยนะครับผมเนาะก็เข้าไปติดตามน้องนัทกันได้นะครับผมเนาะ ก็น้องเขาก็มีความตั้งใจนะที่จะปลูกเมลอนเพื่อจำหน่ายคือเป็นเป็นน้องเขาอ่ะอยากทำเป็นอาชีพนะผมเนาะแล้ววันนี้เนาะน้องเขาได้ทำจริงๆแล้วน้องเขารู้สึกว่าจะตัดขายไปเป็นหนึ่งรุ่นแล้วเนาะซึ่งซึ่งผมก็ได้ รุ่นแรกของน้องเขาอ่ะ มาชิมมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับผม เพื่อนๆที่กำลังท้อในการปลูกเมลอนเนี่ยลองเข้าไปดูของน้องนัทนะครับผมเนาะเผื่อเราจะมี แรงฮึดแรงสู้อ่ะเนาะว่าเฮ้ยน้องนัทเป็นอย่างนี้เฮ้ยน้องเขายังทำได้เลยเนาะแล้วเราอ่ะทำไมถึงจะทำไม่ได้เนาะน้องเขาอาจจะมีอุปสรรคเยอะกว่าเราด้วยซ้ำไปแต่เขาก็ยังปลูกสำเร็จนะปลูกมาจนขายได้ขนาดนี้นะครับผมบางอย่างนะปัจจัยของเราอาจจะพร้อมมากกว่าน้องนัทอีกเนาะก็อยากอยากจะฝากถึงนัทนะว่าบางทีอ่ะโชคชะตามันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเราก็บางทีเราเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ครับผมเนาะแต่ผมเชื่อว่านัทอ่ะพอจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วล่ะถึงแม้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยนัทอาจจะไม่ได้ปลูกเมลอนนัทอาจจะไปปลูกพืชชนิดอื่นเพื่อเป็นอาชีพหรือว่านัทอาจจะไม่ได้ทำการเกษตรเลยเนี่ยแต่ แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนัทเนี่ยผมรู้ละว่าเขาเขาจะมีไกด์ในการดำเนินชีวิตเพราะว่าเขารู้ละเขา สิ่งที่เกิดขึ้นกับกับนัทแล้วเนี่ยเนาะ เขาได้เจอได้เห็นความหมายในชีวิตอะไรบางอย่างแล้วล่ะไม่ว่าวันข้างหน้านัทจะทำอะไรเนี่ยผมเชื่อใจน้องคนนี้นะผมว่าว่าเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ได้ดีนะผมเนาะในสังคมนะผมขอบคุณน้องนัทด้วยนะผมที่เป็นกำลังใจส่งต่อให้ใครอีกหลายๆคนนะในการฮึดสู้ในการปลูกเมลอนหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ช่างแล้วเนาะเนาะนัทเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนที่แบบว่าเฮ้ยทำให้ให้หลายๆคนได้เห็นนะว่า เฮ้ยอุปสรรคของเราเนี่ยอาจจะเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยแต่เราก็สามารถทำได้ถ้าเราเราสู้นะผมเรามีใจที่สู้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับผม เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมโอเคขอบคุณครับ